ผืนผ้าใบเป็นกระจกเงาสะท้อนจิตภาวะภายในของศิลปินได้อย่างซื่อตรงที่สุด ด้วยการนำเสนอมิติความคิดอันซับซ้อน ถ่ายทอดออกมาผ่านปลายพู่กันและเนื้อสี ทุกทีแปรงและเส้นสายในงานกำลังทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของ ประเทือง เอมเจริญ ก่อนจะแหงนหน้าขึ้นฟ้า เพ่งมองรับพลังจากดวงอาทิตย์ ผลงานของประเทืองมักถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศอึมครึม เศร้าหมองจากความลำบากทุกข์ยากทางโลก แต่เมื่อรับเอาธรรมชาติมาเป็นแรงบันดาลใจ ไขว่คว้าแสงอาทิตย์มาใส่ในจานสี สาดแสงสีสันความงามอันเป็นเอกภาพลงไป เส้นสายที่สื่อถึงเอกภพอันเป็นนิรันดร์ ถือเป็นประกายไฟก่อนการมาถึงของผลงานชุดโด่งดังอย่าง จักรวาล กระทั่งในเวลาหนึ่งที่ได้หันไปทำงานแสดงออกถึงมุมมองทางการเมือง ผันแปรสู่ช่วงประชาธิปไตยเบ่งบาน ประเทืองกลับมาพร้อมผลงานที่เจิดจ้าด้วยปัญญาที่ตื่นรู้ และความเข้าใจอันลึกซึ้งภายในจิตวิญญาณ สะท้อนความสว่างไสวในความหวังแห่งชีวิต